โลกว่า เอาจนได้2 โลอยู่เนาะ
อ้วนผอมหัว
อู้
แม่งแทงตาพอดี
เฮ็ดพิมพ์ได้เหรอนี่ครับ อีเหี้ย2 โลอยู่ดอก ยากๆนะครับ บ่ได้ส่งนะครับการซับเลย สวัสดีครับสวัสดีนานาตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาออกไม้ครับช่วงบ่าย 3กว่าๆนะครับ ตอนอยู่บ้านแต่บ่ล่มครับ มาไม้ล่มเลยโอ้อย่างวะ เรียกอะ ลืมนะครับลืมมันเยอะนั้น อย่างลืมครับเดี๋ยวใส่ทวินครับมีตัวมาน ลองดูครับกับชุดเดิม86ลองดูครับ อาจจะกินยากนะครับไม้แถวบ้านผมมันคนตีร้ายคือผมบอกนี่แหละไปลองดู ไม่เจอของครับแต่ว่า กินยากได้นะ ไม้นี้บ่ค่อยหวังครับออกเลย เห็นปะ เดี๋ยวถามอีกกับตัวใหญ่นะ ก็มีของบางอย่าง ใหม่ๆเลยครับ ก็ต้องไต่หนามผมปะ ไม่กิน อุ้ยตามครับ ตามเขาเลยครับ มีอาการเนี่ย สูงเนาะ ของแบบ
อยู่ใส่
นี่ไอดี นี่ของอย่างหนึ่งวะ ใหญ่เป็นโลอยู่ตรงนี้ ตามมัน
ทางวัด
แล้วผมมีอาการได้เป็นไง ของไม้ดูบกา ตามไม่คืนเยียจะคลองวะ ตามก็ต้องคืนเยียมันแห้งไป โอ้ ตีเพิ่น
โอ้
เอ้าปลายังไง
โอ้ไข่
นึกว่า ปลายังวะไอ้กินคือบ่กินวะ
ไข่จิ้มก่อน
มันตีไม่คือตรงไหน แล้วก็ตู้เบาๆอู้ตามมันเป็นโลครับ เป็นโล่อะ
ไปวะ
นั่นละนั่นละ เป็นโล่อะ สเต็ปเดียวกันเลย
ยาได้กวดภาษาได้
ไอ้บทนะคือกัน ตอนสเต็ปเดียวกันตอนกับไม้นั่น กับไม้มันเขียนเหมือนที่ไอตีได้หลายมือ สเต็ปเดียวกัน ตามมาแต่บกัดจันมันคือประดู เป๊ะเลย นี่มันจะตีเหลี่ยมนั่นมาที่เหลี่ยมตีเหลี่ยมสาย อุ้ย โอ้ยโอ้บ่ถือ ตีเหลี่ยมสาย อุ้ย โอ้ยโอ้บ่ถือ กำบ่ถือโอ้ดอน
เว้ยเว้ยเว้ย
โอ้เสียดายเด้
มันจะมากินได้เป็นบ่
กินอยู่หรอ โดนที่สิกิน มันด่าไม่กัดสวยงาม เรือโป่งอยู่เนาะ รู้ เรือโป่งอยู่เนาะ รู้ เฮ้ยยังวะ บ่อยู่วะ ซับบ่ถนัดจังบ่ บ่ถือ
อยู่ได้ใช้แน่นมคักเลย
บ่ถือ
ว่า
มึงแต่หนาเหงื่อตรง
ใช้แบบวืบลงไปคักเลย
ขายก่อนขอซับบ่ซับบ่ถือ
ใช้แน่นมแบบจัง
ขายก่อนยังวะ
มันก็อยู่
อยู่ยังซับบ่ถือซับมาซื่อ ซับอีกแค่ แล้วเบรกกิ๊บตัวหนึ่งเศร้าเลยเสียเลยบ่ตึงเลย ขายเร็วถูกว่า
กัดได้ดึงเลยเขาว่า
ส่งทันอยู่ ตัวคันทันอยู่ ตัวคันทันอยู่แต่ว่ามันซับบ่ซับแบบเบาเลย เบาปุ๊บมันเลย โหลยการกัดตรงนี้
เอ้าเกี่ยว ไม่ต้องมาทำ
ไว้ จักคิดอีหยังอันนี้ ไม่บ่ถือว่ะ นี่บ่ต้องได้บ่เลย คนเดียวกินเลยเหรอ
จะมานั่งคอยข้อตีวันนี้
คนเดียว เดี๋ยวกินใหม่กัน บ่ได้ว่าคนเดียวมันกินยังวะ โอ้เป็นยังไง โอ้ สภาพ บอกเดียวว่าคนเดียวมันกินเอาตียิงเหี่ยว
จะเปิดในคอยได้กล่อง
ยิงเหี่ยว เนี่ยสิยิงเหี่ยว สภาพ ของคือดีจัด ไม่ใช่ปลา แต่วันนี้ก็ยังโค้งอยู่นี่ มันยัง อื่นแคบอยู่หั่นน่ะโอ้ยเมียนอยู่วะคือแตกไปแบบบ่คนที
ยังบ่เห็น
บ่เห็นเลย
หัวไว้ทำกันเลย
เมียน คือแม่นี่ละ สู่สึ่งเลย โอ้ยดีร้อนอยู่หั่นน่ะ มาแล้ว หยามมันขยับ ไปเร็วอยู่นะแต่ก็บ่ตูมวะมันเป็นตะตูมให้หมอหั่น จุดแบบจุดตายแล้วตัวนั้น จุดปิดเกมแล้วตอนนี้ แต่ว่าบ่กัด
อืม
หวงกันเลย เออ เละ ไปไม้ได้เลยทีนี้ไม้แตกเบิดอะ ไม้เดียวนี่
เมื่อตัว มึงกูตีแม่งกูใหม่กูบอกให้มันแล้ว แม่ง ของนี่แม่งแค่
ไม่ใช่หรอดอน
อยู่ใส่ที่แม่งเห็นมึง
บอกเขามาตีเว้ย
โอ้
โอ้ หางสิดูเป็นยังแม่
แม่งได้ บ้า
หางสิดูเป็นยัง ของนี่สักเว้ยค่ะ
โกกไม้นี่คือเหนียวแท้
โอ้หลายคนได้ปะ เหี้ยท่านต้นไม้
กีบเนาะ
ท่านต้นไม้เสือเก็บมือดิเนี่ย โอ้ยเด็กผมว่าเว้ย แม่นรับบ่ได้ เอ้ยมันกัด
อยู่ได้นั่น
บ่อยู่บ่ถือ มันคือกัดแนวนี้ว่ะ แบบมันกัดไหลครับมันกัดกินเหยื่อ ตรงแนวนี้ตะกบใหม่ดอนมันจะกัดแนวนี้ ตายทิ่มเด้กบใหม่นี่
เดี๋ยวเราจะกลับมาล้างแขนไหม
บ่ เสียดายคลิป
ต้องไง
โอ้ขายตัว
นั่งก่อน
นั่นเลย
อ๋อ
มันกัดไหลไหม ขอเดือดด้วยเว้ย <laughs> นะครับเดี๋ยวจะมาต่อมือใหม่นะครับ หมู่หมานี่มือนี้มาไม้เดียวเลยครับเห็นปลาขอกัดเหงาเลยคำเลยครับ กินหยา มันกัดอะไรครับไม่ได้กัดจะได้ดอกกัดกิน ตอนนี้ประมาณ4 โมงเย็นนะครับ ผมออกมาช่วงค่ำๆนี่แหละครับต่อถ้ามันต่อกับต่อมันสุดๆนะ เอาให้มันสุดครับมาไม้พวกนี้แหละไม้เดิมๆนี่แหละครับ เพราะว่ามันกินหยา จะไปไม้ใด มาย่ำไม้เดิมๆนี่นะครับไปลองดู อีหยังอีหยังอีหยัง อยากยางเหมือนเดิมครับ ปิดเบรก ชอบประมาณ โอ้ยอ่อนเกิน ผมบอกเดี๋ยวคลิปอันนี้ เลี่ยมนี่โดนผมเลยนี่ พอขึ้นแบบมันบกัดแม่ค่ำๆเอาเลยพี่ไม่เดียว ต้องปุบสัตว์เลยครับ ช่วงค่ำๆยังกิน บระแวง
ไอ้จอทวินมาบอก
เอามา เอาอยู่บ่ล่ะ เอาถามนี่เนี่ย
เอาไปสี่ห้าเดือน เป้าเลย
ซ้ำนะ
กูพยายามพยายามกันหากูมันก็กินกู เห็นจนไหน
งูตัวนั้นนะ ตัวตันเหลียวอีกก็งูตัวนี้
เดียว
ในกระด้างกันอีก
อยากกูก็ไม่
ไม่นี่ปลาร้ายครับบอกเลย เพราะมันลกกันนี่เขาบ่หลือตึกกับจังหวัดตีใดนี่ หรือบ้านแห อยู่ในป่าเลยตีเป็นอย่าง อยู่ในป่าระวังหลังดู
หมดอยู่บ่
ฮะ
ผมจะไปเห็นอยู่ไหม
บ่เห็น
เอาบ่
อู้มันเล่นไล่ปลาหน่อยอยู่พุ่น เอียตีแล้วคือบ่กินว่ะ ท้องตียำอย่างบ่กิน โคตรสวยเลย
นี่ครับ
สวยได้ครับ ขอให้มันมากัดอยู่เฮา
ร้อนลงน้ำแล้ว
เออนี่ก็ขึ้นมาดอกมันโผล่น่ะอุ้ยบ่โดน เออ ตบกันเลย เอาอีกแม่ ไล่กัดปลาหน่อยอยู่เมื่อกี้ตัวหา นี่แหละตื้อเท่านั้นที่คลองโลก เนี่ยแห้งหมดแล้วผม
อืม
ต้องตีกันฟังเขาเอาเนี่ย เผื่อมันเดี๋ยวมันยืนฟัง
ยาอะไร เงินในป้อมยังเหลืออยู่ไร มึงกกบ่ใหญ่ปานใดได
หมดถือว่าทำได้
กกบ่ใหญ่ปานใดไดมึง
เราดันปลาออกดันอุ้ยบ่โดน
ยาอะไรกกมึงคือยังบ่ใหญ่ไร
มันปลาออกดันของหยาเมื่อกี้เนี่ยมันตัวตีนอ่ะ
ตามไปของขยับหน้าอยู่เดียวนี่
เออมันเอาอยู่นี่
หาหมองที่บ่ได้
ร้านจะตอบตุบตับอยู่นี่ มันไม่ถึงเมื่อกัด มันถามจังหวะยีกระตกเลย เพราะอยู่มองหยากันนั้น
เป็นหกถุง
ทำไมยังเห็นเต็มเลนอยู่แต่ว่ามันบ่เห็นคนอยู่ บ่มายืนเห็น บ่โดน
แล้วกัดขอยอยู่หั่นหรอ
เออสองสามรอบเลยไหมตัวนั้น ยัง ตัดหนึ่งหลักสั้นเลยมั้ย เห็นเจอเพราะตัวนี้มันหนึ่ง ว้าว อยากไอ้นี่
สวยกูตีสวยเว้ยเปิดเปิดอยู่บ่
บ่โดนอีก ใหญ่ได้ตัวหา
ตีบ่งามแม่งก้อยหยาลงทางอื่น
อู้ใหญ่ดอนใหญ่ดิตัวนี้
สิเอาทีละ
บ่โดนกับเสือ
แม่งลมก็พอลม
โอ้ใช่ไหมนี่ อุ้ยตามดันน้ำใส่ มันจะดังกระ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  ไม่นี่แหละ แก่โต พึ่ม เป็นจีดี ไม่ได้ดัง ก็ต้องหมด กันใหม่นี่แหละ
อุ้ยคุยมัดขางทง
เออบ่โดน เรื่องของ
ยังมัดขางกล่องอยู่เว้ย
มาเป็นถึงสิ
บ่ถนัด
โอ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยว ปลาอยู่สายมือได้ เนี่ยตัวเว้ย ปลาตัวเดียวกินยากเลย
ไอ้เหี้ยล่มแมงนี่
ผมว่าล้มนี่
หอดฟังนี่ได้หันร่มมันผัดมา
มันขัดมันหัว
ทางร้านที่หอดฟังอยู่ ฟังนี่ไหม
อุ้ยอุ้ย
จะรุดได้
โลกลัว
โอ้เหี้ยเป็นไง
โลกลัว เอาจนได้ เอาบ่เอาได้อยู่หรอก ว่าแล้วที่เอาตัว
เหี้ยก็เปียกวะ ป๊อด
เฮ้ยสองโลอยู่ปะจัก โอ้ ไอ้เหี้ยสองอยู่ปะจัก
ขวันโมเมนโตกลัวดิวะ
สองอยู่ปะจักโอ้ หันกล้องมาในดิดอน
เมื่อ
พี่ครับโอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้บอมช
ยำตั้งนาน
นะกูแหละ
พี่ อะไรพี่ เฮียเพียบดิ โอ้เดี๋ยวเอาไม้จับทาดีๆก่อน
ก็ถ่ายรูปนั่งแหม่ตัวนี้เขาถ่าย
โอ้ยำตั้งนานครับตัวนี้ตั้งแต่มา
ยังได้ขอยก็ถ่ายตัวนี้
เนี่ยพันปลายพันปลาย ใจลุ่มๆครับใจลุ่มๆ โอ้พันมาจากไหนวะ ใจปวด
ตกใจตั้งแต่โดดแล้ว ป้าด เพราะว่าตัวนี้ร้านที่ยังที่สุดในชีวิตเจ้าของปลาคอ
ไอ้ว่าสนะ ปกติหลายโลกว่า2 โลอยู่เนาะ
อ้วนผอมหัว
อู้
แม่งแทงตาพอดี
เป็ดถิ่มเลยเหรอนี่ครับ อีเหี้ย2 โลอยู่หรอก อยากยางนะครับ ไม่ได้ส่งนะครับการซับเลย เห็นบ่
เอาเสือเรื่องซะหน่อย
อู้ สุดจัดนะครับ อยากยาง
มา ต่อปลาคนใหญ่คนใหญ่ของ อันนั้นใหญ่ชิบหาย2 โลอยู่ปะจ๊ะ ใหญ่โคตร เยี่ยมนี่ล่ะ ไอ้
มาป่วนเบ็ดกันเว้ย อีสายที่นี่ตายห่าได้อีสาย
3 โลนี่อีสายมัน
มันคือบ่ฟองกล้องบ่ละฟองกล้องซะล่ะ เมื่อกี้มันบ่ป่วนมัน
นั่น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 ไปแย่งปลาเห่า
ตัวไม่เรียกซะแล้วเนาะ เมื่อกี้มันกินอะไรเมื่อกี้นี่ วัดบ่ถือบ่หยัง สบายมือกันเลย เบาเบิ่มเลย
มาเก็บปลา
จริงเราไหนยังฝงที่คุ้มตาอยู่เอา <laughs> นี่ อีนี่เหรอฝงที่คุ้มตาจะมีอยู่
ต้องใช้คนโดดที่ตบหยุ่นนะวะโอ้เขาต้อง ฟันอีกรอบเลยนี่ไอ้ นี่
มันบ่แพงหรอกตัวนั้น
ไม่ใช่ขี้อะไร
10,000เท่าไหร่12,000เท่าไหร่ ขายกันสิ ขายกันสิ โอ้กี่หลายเถอะวะ
เหี้ย แม่งมาฟันปลายกูหมดละ
มันนี่ครับมันกับคนกัดคนอ่อนๆแนวนี้นะ
กูจังอยู่นะอ้ายเขาบริตีเด้อ
ปลานี่กัดคนอ่อนเสมอ
ไอ้เจ้าของวันที่สั่ง
อ้าวคนอ่อนมากัดเนาะ ก็มีบึมบ่ำอยู่แถวๆนี้ ไม้เดียวคำอีกเดียวครับ เป็นไม้ต้องใส่เวลา โอ้ยบ่อยู่ ไม่เดียวเลยไม่เดียวเลยหลอน กำลังโม่ นี่จังได๋บ่สภาพโอ้ยของกันมันนึงถึงถือ
ปิดกล่องแดกแค่นั้นนะฮะมึง
เปิดรถจะไม่เกี่ยว พันกันมาหนึ่งถึงถือได้บานนี้ จะกัดจังได โอ้ยนี่คือเดี๋ยวครับ งานหยาบ งานหยาบได้ละเดี๋ยวต่อไหมนะครับสายโอ้พันกันมาหนึ่งถึงถือ เสียเวลาครับปลากำลังกัด เสือกเหยื่อของ สายของเหยื่อ เนี่ยนี่ขนาดโดนอยู่เคยโดนอยู่ มันกัดบ่ถือนะ
ตั้งไปใช้รถถาเด้อ
เออ ส่งเปล่า
นักน้ำหรือนักปลาวะนี่วะ
อาคิง
แม่งเสียดาย
<laughs> ครับผมกับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมก็ต่อคลิปมานี่สองสามมือนะถึงมาได้นี่นะครับ
ออกอีก
โมโตแล้วติดแล้วพอแล้ว คลิปหน้าว่ากันไหมนะครับคลิปนี้พอแล้วครับ โอ้ ครับจะได้กับฝากเป็นกำลังใจให้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม